English on Tour ร่วม on tour โดย Isuzu Mu X รุ่นใหม่ The New Onyx อยู่บ้านมากก็กินบ่อยไปด้วย ตอนนี้นะคะตู้เย็นกลายเป็นมุมโปรดของนีน่าไปซะแล้ว แล้วก็มีตัวดีด้วยกำลังฮิต เดี๋ยวจะใช้ทำขนมค่ะ หม้อทอดไร้น้ำมัน Air fryer Air fryer หม้อทอดไร้น้ำมัน ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ กาแฟเครื่องนี้เลย เครื่องชงกาแฟ coffee maker coffee maker เครื่องชงกาแฟ เครื่องนี้เด็ดเขาบอก ตั้งแต่เข้าสู่ยุค New Normal เนี่ยนะคะ ก็ได้ค้นพบงานอดิเรกใหม่ที่ตัวเองเนี่ย love มาก ๆ สนุกมาก ๆ เลยล่ะค่ะคุณผู้ชม I found a new hobby. I've found a new hobby. ฉันได้ค้นพบงานอดิเรกใหม่ love มาก ๆ ตอนนี้กำลังเห่อเลยล่ะค่ะ ความสนุกสนานวันนี้ขอขอบคุณ Isuzu Mu X รุ่นใหม่ The New Onyx ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ